คีย์บอร์ด Mechanical สายทำงานมาแล้วครับ ตัวเนี้ยเสียงต๊อกเสียง creamy ในร่างเคสพลาสติกครับ แล้วก็สีก็สวย keycap ก็น่ารักครับ ใครจะอดใจไหวครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ก็รองรับการเชื่อมต่อแบบ tri-mode เหมือนเดิม คีย์บอร์ดตัวนี้คือ KiiBOOM Phantom 81 lite ครับ หลายๆ คนก็น่าจะรู้จัก KiiBOOM กันดีนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ผมก็ได้มาจากทาง KiiBOOM เหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง KiiBOOM ด้วย ที่จริงคีย์บอร์ดตัวนี้ผมได้มาเกือบเดือนแล้วครับ แต่ยังไม่ว่างสักทีครับ ก็ต้องขอโทษที่คลิปออกมาช้านิดนึงนะครับ เพราะผมก็เพิ่งย้ายเข้าคอนโดใหม่ แล้วก็มีงานประจำทำแล้วครับ มาเรามาแกะกล่องกันดีกว่า หน้ากล่องของ KiiBOOM เนี่ยก็สวยเหมือนเดิมเลยนะครับ มีรูปคีย์บอร์ดแล้วก็จุดเด่นของคีย์บอร์ดต่างๆ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับฝาครอบกันฝุ่นครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆ เวลาเราไม่ได้ใช้งานคีย์บอร์ดเนี่ย เราก็สามารถเอาตัวฝาครอบกันฝุ่นเนี่ยมาครอบเพื่อกันฝุ่นไว้ได้นะครับ แล้วเขาก็จะแถมผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับเช็ดตัว body คีย์บอร์ดด้วยนะครับ คีย์บอร์ดเขาก็จะอยู่ในซองพลาสติกนะครับ แล้วเขาก็จะแถมสติกเกอร์น้องที่เรียกว่าน้องบูบูนะครับ น่ารักมากๆมาให้ด้วยนะครับ น้องอ่ะน่ารักมากๆเลย แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเล่มคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็จะมีกล่อง Accessory ในกล่อง Accessory ก็มี Keycap and Switch Puller สวิตช์สำรอง สาม ตัว สาย Type C to Type A เป็นสายถักด้วยนะครับ First Impression ของคีย์บอร์ดตัวนี้คือมันสวยมากๆนะครับ มันสวยแบบสวยตะโกนเลย body มันเงาสะท้อนแสงบวกกับ keycap ที่ลวดลายน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ มันละมุนมาก สีที่เขามีวางขายก็จะมีทั้งหมด สี่ สีนะครับ จะมีสีฟ้าที่ผมเลือกมาในวันนี้ มีสีชมพู สีดำ แล้วก็สีเขียวครับ คือแต่ละสีเนี่ยลวดลาย keycap เขาก็จะต่างกันออกไปนะครับตัว body คีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นเคสพลาสติก เอ บี เอส เงาๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีความโค้งมนตามขอบ ตัว body เนี่ยเขาค่อนข้างจะเก็บลายนิ้วมือนะครับ ก็ให้เราเอาผ้าไมโครไฟเบอร์ที่เขาแถมมาเนี่ยเอามาเช็ดตัว body นะครับ เวลามีรอยนิ้วมือนะสำหรับไซส์ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไซส์ที่กำลังดีครับ เวลาผมจะทำงานพิมพ์งานเนี่ยผมก็จะหยิบตัวนี้มาเป็นตัวแรกๆเลย แล้วก็จะมีขาปรับระดับ สอง ระดับนะครับ ด้วยความที่เป็นเคสพลาสติกน้ำหนักเขาไม่ได้เยอะเขาก็เลยมีขาปรับระดับมาให้นะครับสำหรับช่องเก็บ receiver เนี่ยเขาก็จะอยู่กับตรงขาปรับระดับเลยนะครับ ตรงนี้เลยด้วยความที่เขาเป็นเคสพลาสติกเนี่ยน้ำหนักเขาก็เลยจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ น้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย กว่ากรัมนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ ส่วนตรงโลโก้ขวาบนเนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นจอครับ แต่ที่จริงเขาไม่ใช่จอนะเขาก็จะเป็นแบบที่โลโก้เฉยๆไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็จะรองรับการเชื่อมต่อแบบ tri-mode ไร้สายแบบบลูทูธต่อสาย Type C แล้วก็ไร้สายแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับ สวิตช์เปิดปิดก็จะอยู่ข้างๆพอร์ต Type C ด้านบนครับ แล้วก็ตัวนี้จะรองรับทั้ง Windows โอ เอส แล้วก็ Mac โอ เอส นะ แบตเตอรี่ที่ให้มาก็จะมีขนาด สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ ใช้งานได้ต่อเนื่องประมาณ แปดสิบ ชั่วโมงสำหรับ Keycap เนี่ยสีฟ้ากับสีเขียวจะได้เป็นแบบ พี บี ที เอ็ม โอ เอ Profile ครับ แต่ถ้าเป็นสีดำกับสีขาวเขาจะได้วัสดุเป็นแบบ พี ซี โปร่งแสงครับ แล้วก็จะเป็น Cherry Profile เสียงของ เอ็ม โอ เอ Profile เนี่ยจะมีความ creamy มากกว่า Cherry Profile นะครับ ถ้าใครอยากได้ creamy ก็เลือกตัวสีฟ้ากับสีเขียวนะครับ แต่ถ้าใครอยากไปทางโทนต๊อกหน่อยเนี่ยก็ไปสีดำกับสีขาวครับที่ได้ Keycap เป็นแบบ Cherry Profile สำหรับไฟ อาร์ จี บี งานวัดก็ทำได้สวยแสบตาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะวางมาได้แบบ South Facing สวิตช์ที่อยู่ใน Phantom แปดสิบเอ็ด Lite ตัวเนี้ยก็จะเป็นของ KiiBOOM เองเลยนะครับ จะเรียกว่า KiiBOOM Mochi Switch ครับ feel พิมพ์มันพิมพ์สบายแล้วก็เสียง creamy มากนะครับ น้ำหนักกดเนี่ยกำลังดีเลย ผมชอบมากๆเวลาพิมพ์งานเนี่ยสวิตช์ตัวเนี้ยมันสู้นิ้วดีมากครับ แล้วเราก็สามารถ hot swap เปลี่ยนสวิตช์ได้ครับ ทั้ง สาม pin แล้วก็ ห้า pin ครับ stabilizer หรือ stab เนี่ยก็จะเป็นแบบเพจเมาส์แล้วก็จะมีการ prelube มาจากโรงงานแล้ว stab ตัวเนี้ยเขานิ่มเขาเนียนเขาหนึบมากครับ โครงสร้างก็จะเป็นแบบ Gadget Structure เพจที่ใช้ก็จะเป็นแบบ พี ซี Plate นะครับ มีการทำ Flex Cut มาแล้ว ให้ความยวบที่กำลังดีเสียงแน่น แล้วก็ทำให้เสียงแน่นขึ้นไปอีกด้วยการ mod ของตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ทุกคนดูนะครับ ดูดิ มันแน่นมากๆครับ ถ้าไม่เชื่ออ่ะไปฟังเสียงกัน สำหรับการตั้งค่าของคีย์บอร์ดตัวนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าคีย์บอร์ดแบบนี้ก็ต้องรองรับการ config ผ่าน คิว เอ็ม เค แล้วก็ วี ไอ เอ ได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพาไป walk through กันนะครับ โอเคสำหรับวิธีโหลดไฟล์ JSON เนี่ยก็มาที่เว็บ KiiBOOM นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Product Phantom แปดสิบเอ็ด Lite แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ ไปตรงที่ดาวน์โหลด แล้วก็ไปดาวน์โหลดตัวไฟล์ JSON มานะครับ โอเค ผมก็จะกดดาวน์โหลด JSON ไฟล์ครับ ตอนนี้ผมได้ไฟล์มาแล้วนะครับ ผมจะ config ผ่าน วี ไอ เอ นะ ผมรู้สึกว่าผมถนัด วี ไอ เอ มากกว่า โอเค แล้วผมก็จะไปกดโหลดนะครับ ผมก็จะโหลดตัวไฟล์ JSON ของ KiiBOOM Phantom แปดสิบเอ็ด มานะครับ โอเค แล้วผมก็จะมา Connect Device ครับ เลือกไปที่ Phantom แปดสิบเอ็ด โอเค มาแล้วครับ เพื่อนๆ ก็สามารถเข้ามา config เข้ามาตั้งค่ากันได้นะครับ มีให้ตั้งเยอะมาก หรือใครจะไปใช้ คิว เอ็ม เค ก็ได้นะครับ โอเค ก็ วี ไอ เอ ก็จะมีประมาณนี้ครับ สำหรับราคาของ KiiBOOM Phantom แปดสิบเอ็ด Lite จะสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะพิกัดไว้ให้ทุกคนที่ด้านล่างนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดลูกรักของผมอีกตัวเลยครับ ทั้ง feel การพิมพ์แล้วก็เสียงเนี่ยมันถูกจริตถูกใจผมมากครับ ยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับสำหรับแบรนด์ KiiBOOM เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางต่างๆของ KiiBOOM ไว้ให้ทุกคนที่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน